แดดฮ้อนกระดอกกระเดียทำไมนี่แม่ ขาปอกทั้งไหนวะ เฮ้ย เอา ใส่สาดนะมึงเนาะ บอกให้มาซอยบอกให้มาซอยก็ซ้ำกูเฮ็ดอยู่ผู้เดียว เดือดก็แห้งฮ้อน
โอ้ นอนไว้พี่
เมื่อยมาทางไหนเดี๋ยวอยู่บ่หลับบ่นอนอยู่นี่ แล้วปล่อยกู ถอยมาอยู่ผู้เดียววะนี่แม่
เจ้าข่อยท่านได้นอนอยู่ตั้งแต่มื้อคืนบุญวีโอ้
เป็นอิหยัง
เออเจ้าเชื่อเรื่องผีอำบ่
เฮ้ย เสื้ออยู่เด้ เคยได้ยินอยู่
หั่นล่ะ เฮ้ย โอ้มาแต่คนชิงลูกว่ะ
อย่าบอกเด้อว่ามึงอ่ะ
อือ จังๆเลยอยู่เฮือนข่อยนี่มื้อคืนน่ะ
คือเป็นตาย้านแต่ว่า บ่สู้กูฟังได้เป่า
ข่อยสิเว้าสู่ฟัง มื้อคืนนี่ เฮากลับมาแต่เฮือนพ่อใหญ่ฮีโน่แม่นบ่ประมาณห้าหกทุ่มหั่น พอแต่กลับมาฮอดเฮือน ว่าแต่เปิดประตูออกได้ ข่อยก็ซาวหาที่นอนมาปูนอนโลดนะ แนวเมาแฮงล่ะเนาะ เบิ่งนาฬิกาก็สิอยู่ประมาณจักตีหนึ่งตีสองนี่ล่ะ กำลังสิเริ่มหลับ หรือมันสิเป็นญ้อนแสงไฟที่มันส่องสว่างมาจากข้างนอกสาดเล็ดลอดผ่านเข้ามาทางช่องลมของหน้าต่างเฮ็ดให้ข่อยยังหลับบ่สนิท นอนไปนอนมาคือจั่งเจ้าของฝันแต่บ่แม่นสิเป็นเกิ่งหลับเกิ่งตื่น อยู่ดีๆหูข่อยก็สดับรับเสียงเสียงหนึ่งได้ที่น่าสิดังมาจากบันไดชั้นเทิง ก็เลยเหลือบตาไปเบิ่ง
เป็นตาย้านแท้
ข่อยก็ว่าแม่นอีหลีหั้นแหล้ว เบิ่งจากรูปพรรณสันฐานแล้ว ใส่สิ้นโตง
เงี้ยนี่
ขานี่ขาวๆซีดๆย่างลงมาหั่นพี่
คือบ่แล่นหนีสั่น
มันแล่นบ่ได้มันจริงบ่ได้ก็ยังว่า
คนถือผีอำก็จังซี่ละ ตีนคิงก็บ่ได้ บ่ต่อบ่ต่อ
ห่วย จักสิเฮ็ดจั่งใดแหล้ว ข้อยก็เลยนึกถึงพระคุณพ่อพระคุณแม่ โอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ย ซอยลูกซอยเต้าแหน่เด้อ ซอยผลักซอยดัน
ช่วยยู้สิ่งที่บ่ดีออกจากลูกจากหลานแหน่เด้อ
พอแต่เว้าจบความเท่านั้นล่ะอ้าย มันมายืนอยู่ข้างตัวข้อยเลย เดี๋ยวมือมัน มือมันยกขึ้นมา ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาช้าๆยกขึ้นมา ยกขึ้นมา
แล้วมันว่าจังไดอีกเป่า
ไปสแตกเรามาถ้วยซ้ำกับบ่ล่าง
เป็นตาย้านแท้เอ้อ โอ้ยบักหวกมึงเอ้ยบ่ได้แท้
แม่นแม่อำ
อุ้ย เจ้าย่านเลยกู เดี๋ยวลับ ไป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 หาแบกไม้ซอยกูพุ่นมัน หาหลีนอนกลีนปานนั้น
เจ้าจะฟังเรื่องผีอีกบ่พี่
บ่บ่บ่
เอา ม่วนเด้ล่ะ